พณท่านนายอาลีบองโกออนดิมบา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกาบอง กรุงลิเบรวิล ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐกาบอง ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประชาชนและความวัฒนาถาวรของสาธารณรัฐกาบองข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐกาบองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันยังประโยชน์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองประเทศพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พณท่านนายโจโกวิโดโดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอินโดนีเซียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซียมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้ามีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างประเทศของเราทั้งสองซึ่งดำเนินมาด้วยความปรารถนาดีและความเข้าใจกันเสมอมาจะกระชับแน่นแฟ้นและงอกงามไพบูลย์เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 34 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นการส่วนพระองค์ โดยมีนายเตชบุญนาค อุปนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์วรุณยุภารอยกุลเจริญ อธิการบดีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ผ่านการประชุมออนไลน์ ณ อาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิผลการประเมินตนเอง และข้อเสนอการเลือกสังกัดของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามกฎกระทรวงการจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา พุทธศักราช 2564 จากการประเมินตนเองของสถาบันตามกฎกระทรวงข้อที่ 13 ที่ระบุให้สถาบันประเมินตนเองตามตัวชี้วัดศักยภาพการพัฒนาในอนาคต และตัวชี้วัดผลการดำเนินงานของแต่ละกลุ่ม แผนพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย จากข้อมูลผลการประเมินตนเอง ได้มีการเสนอแผนการผลิตกำลังคนระดับสูงเฉพาะทางตามความต้องการของประเทศ หลักเกณฑ์ขั้นตอนการติดตามและการประเมินผลการดำเนินงานของสถาบัน ประจำปีงบประมาณ 2565 สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักงานสถาบัน และคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ แผนการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ปีการศึกษา 2564 โดยเรื่องของแนวคิดการจัดการเรียนการสอนรายวิชาทฤษฎีอยู่ในรูปแบบออนไลน์เป็นหลัก ส่วนรายวิชาปฏิบัติจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยใช้สถานการณ์จำลองเสมือนจริง มุ่งเน้นการเรียนรู้ที่สำคัญหรือจำเป็น และจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มุ่งเน้นการพัฒนาด้านการตัดสินทางคลินิกที่สำคัญ ด้านทักษะพิสัย และได้ปรับรูปแบบการวัดและการประเมินผลให้สอดคล้องกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน
ไปภาคอีสานโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปภาคอีสาน ก็ไปสนับสนุน ชาวบ้านให้ ทำการทอผ้า และปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งสังเกตดูว่า เป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้สวยงามและคุ้นเคยอยู่แล้ว ปรากฏว่าบัดนี้มีสมาชิก ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้า เป็นจำนวนมากมาย
จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆทั่วทุกภูมิภาคได้ทอดพระเนตรงานหัตถกรรมในรูปแบบต่างๆที่งดงามมีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นด้วยความสนพระราชฤทัยอย่างจริงจังในอันที่จะส่งเสริมงานหัตถกรรมของราษฎรเพื่อพัฒนาความรู้พร้อมทั้งเพิ่มมูลค่าแก่ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ราษฎรสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากการทำเกษตรกรรมของชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค จึงได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้นเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2519 เพื่อส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมวิชาชีพให้แก่เกษตรกรและราษฎรผู้มีรายได้น้อยพร้อมกับอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยและพัฒนาคุณภาพให้ได้ดียิ่งขึ้นจนสามารถผลิตเป็นสินค้าให้เป็นที่ต้องการของตลาดรวมทั้งเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมไว้เป็นสมบัติของชาติอีกด้วย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยมีพระราชปณิธานในการส่งเสริมศิลปาชีพด้านผ้าไหมไทยให้กระจายไปสู่ชุมชนทั่วประเทศดังเป็นที่ประจักษ์ในกลุ่มเกษตรกรบ้านหัวฝายอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นที่ได้เข้าร่วมโครงการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการทอผ้าไหมแบบครบวงจรตั้งแต่การเลี้ยงหม่อนสาวไหมกวักเส้นไหม มัดหมี่ เป็นการสร้างสรรค์ลายผ้าให้มีอัตลักษณ์ประจำถิ่น ให้เป็นที่รู้จักประจักษ์ในรางวัลแห่งเกียรติยศที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้สร้างความภาคภูมิใจที่ได้สานต่อพระราชปณิธานและได้ทำหน้าที่ในการสืบทอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น มิให้เลือนหายไปจากชุมชน และเป็นการต่อยอดการตลาดให้กับราษฎร ให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง
พวกเราก็มีรายได้ จากการขายเส้นไหม ขายผ้าไหมส่งพระราชวังด้วย ทำกิจกรรมก็พวกเราทำงานเป็นทีม ใครถนัดอันไหนแม่ก็จัดให้คือคนไหนย้อมหมี่ก็ย้อม สีไม่ตกก็ให้คนนั้นย้อม ทอผ้าไหมคนไหนทอสวย แต่ทุกคนก็ทอได้ทุกคนเลยเราอบรมเรียนรู้ทุกเดือนจะมีวิทยากรมาสอน แม่ก็ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กนักเรียน คือเด็กนักเรียนสาวไหมได้ที่หนึ่งระดับประเทศ และเยาวชนก็สาวไหมได้ที่หนึ่งระดับประเทศ ก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจรหมดเลยสอนเขา แม่ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ ที่สอนลูกหลานสืบทอดให้ลูกให้หลาน ได้มีความรู้ เผื่อว่าเรียนหนังสือจบแล้วไม่มีงานทำมาเลี้ยงไหม เป็นอาชีพที่มั่นคงมีรายได้
จากพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากจะเป็นการช่วยให้ราษฎรมีรายได้ที่มั่นคงแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติที่วิจิตรสวยงาม เป็นศิลปะที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทย สมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไป ปวีณาสมคิดทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง